พนักงานเราฉีดน้ำหมักยายสีนะครับ พนักงานใกล้จะเป็นลมแดดแล้วนะครับ ตอนนี้ <laughs> นะครับ เราผสมมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยน้ำหมักนะครับ น้ำหมัก ถัง 18 ลิตรเนาะนะครับ ผสม ใส่4ฝานะครับ น้ำหมักยายสี4ฝาตวงนะครับ ต่อน้ำ20 ลิตร แล้วก็หัวเชื้อเนาะ ผสมใส่ถังต่างหากนะครับ เราค่อย เอาใส่ถังฉีดนะครับ เขาจะได้ไม่หนักนะครับผม คนเฒ่าคนแก่ก็สามารถฉีดได้เนาะนะครับถังนี้ก็ถัง16 ลิตรนะครับผม มาดูแม่ลูกคู่นี้เขาจะฉีดน้ำหมักกันนะครับ ฮ้อนแดด คนสิตายย้อนแดดนี่แหละบ่ตายย้อน น้ำหมักยายสีดอก <laughs> โอ้คือให้มันหลายเถอะ
ทำเก่า
บ่เครื่องนึงพอดีบ่
เครื่องถัง
อ่ะเอาขึ้นเอวบ่เนี่ยขึ้นหลังบ่เนี่ย ไปบ่เนาะ ไปเด้อแข็งแห้งเด้อ
ไป
นะครับไม่ปิดปากไม่ปิดจมูกนะครับ
ไป เดี๋ยวแม่เปิดเครื่อง ไป
ให้ลูกชายนะครับ ฉีดเลยนะครับ
ฉีดไปฉีดไปรถแม่ง เอานานอีกเลย จะไปตรงนี้ไปไกล
สารพัดหญ้านะครับในแปลงนานะครับสารพัดหญ้าเลยนะครับ
ไปไป ไปละ ฉีดไปเลย
ใช้เครื่องแบบแบตเตอรี่นะครับก็จะ เสียงก็จะเงียบ
ย่างไปรถ
แล้วก็ จะไม่เปลืองน้ำหมักด้วยนะครับ ฉีดไปเรื่อยๆนะครับผม วันนี้อากาศก็แจ่มใสครับผมไม่แดดเท่าไหร่เนาะนะครับผม หญ้าสารพัดหญ้าเลยนะครับในแปลงนานะครับ พี่น้องมีหญ้าที่เกิดขึ้นในแปลงนาก็ลอง เอาน้ำหมักยายสีไปฉีดดูนะครับ เผื่อมันช่วยได้เนาะนะครับ คอยย่างไปลูกคอยย่างไป พื้นนาก็เป็น ขี้โคลนนะครับเป็นขี้ตมนะครับ หญ้าก็สารพัดหญ้านะครับ หญ้าไข่กบไข่เขียด ผือเล็กก็มี เดี๋ยวฉีดแล้วประมาณสัก10 กว่าวันเนาะนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามผลกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ เนี่ยให้ดู ต้นไม้ต้นนี้เป็นเกณฑ์เนาะนะครับ เดี๋ยวผมต้องเดินไปด้านนู้น ไม่อยากลงขี้ตมพี่น้องเลย 1ชุด1ขวดเนี่ยผสมน้ำได้100ลิตรนะครับ ก็จะ ฉีดได้พื้นที่ประมาณ 3-4 ไร่เนาะนะครับ แต่แปลงนาที่นี่หญ้ามันเยอะเนาะนะครับก็อาจจะได้2ไร่หรือประมาณ3ไร่นี้แหละเนาะ ฉีดมันทั่วๆจำไว้ว่านาเจ้าของฮอดใส ถ้าวันไหนฝนไม่ตกนะครับแดดๆแบบนี้ก็มาฉีดได้เลยนะครับฉีดได้ทั้งวันนะครับ หรือว่า กรณี ฝนตกแล้วนะครับฝนตกแล้วสักวันหนึ่งหรือ2วันก็มาฉีดได้เลยนะครับผม เนี่ยมันจะเป็นหญ้าแบบนี้นะครับผม จะเป็นหญ้าเขาเรียกว่าหญ้าอะไรไม่รู้ สารพัดหญ้านะครับ ดูนะครับว่ายายสีจะแยกหญ้าออกจากต้นข้าวได้ไหมนะครับผม ทางนี้ฉีดแล้วบ่ ถ้าดีที่สุดนะครับถ้าหลังจากฉีดไปแล้วนะครับประมาณ 3-4 วันนะครับ ถ้ามีน้ำมาขังนะครับ มันก็จะ เน่าหญ้าก็จะเน่าเร็วขึ้นนะครับ เนี่ยนะครับผม ก็ด้านนี้ก็มีน้ำพอเฉาะแฉะเนาะนะครับผม ยางหลีกทางแล้วเนี่ยแล้วอ่อน ยางมาก โอเคนะครับวันนี้ก็มาไลฟ์สดให้ทุกท่านได้รับชมกันเนาะนะครับเดี๋ยวผม ติดตามผลงานนะครับ พอดีวันนี้อยู่ใกล้บ้านเนาะนะครับก็เลย มาไลฟ์สดให้ชมกันนะครับกับน้ำหมักยายสี อินทรีย์ชีวภาพนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม ฉีดน้ำหมักยายสี <laughs> จะเจอกันคลิปหน้าครับพอดีผมมองไม่เห็น จอเลย ปิดมองได้น้องบัน